นี่คือน้ำร้อนที่เราต้มเดือดๆนะคะ เราอยู่ในต่างแดน ถ้าเราจะกินลอดช่องสิงคโปร์เราต้องจะทำใส่ตู้แข็งเอาไว้นะคะ หั่นไว้นะคะ หั่นไว้แบบนี้เลยค่ะ หั่นเอาไว้แบบนี้เลยนะคะ พอเราทำแป้งเสร็จเราก็หั่นเป็นตัวเสร็จ ใช้แป้งมันคลุกเคล้าในขณะที่เราหั่นนะคะคลุกเคล้าเพื่อที่จะไม่ให้ตัวติดกัน แล้วเราก็นำไปแช่ตู้แข็งนะคะ เนี่ยค่ะพอเราจะกินทีเราก็ต้มน้ำให้เดือดจริงๆหม้อน้ำใบนี้จะต้องอยู่บนเตานะคะ แต่ตอนนี้เดือดมากแล้วที่ยกมาตรงนี้ก็เพื่อที่จะอธิบายว่าต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เส้นออกไปแบบนี้นะ ใส่เส้นเข้าไปแบบนี้นะคะ ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆค่ะใส่ไปเรื่อยๆจนหมดถุงนะคะเพราะว่าเราก็ทำไว้ถุงไม่ใหญ่เนาะไม่ต้องเอามาละลายไว้ให้ให้เขาเละนะคะคือเอาออกมาจากตู้แข็งแล้วก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เอาเส้นใส่ในหม้อขณะที่น้ำเดือดได้เลยนะคะตรงนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะแต่จะให้เห็นว่าเวลาน้ำเดือดแล้วเราค่อยๆใส่เข้าไปเนี่ยเขาก็จะค่อยๆเดือดขึ้นมาแบบนี้นะคะเราก็ใช้ไม้พายคนเขาบ้างในบางครั้งนะคะทำไมถึงต้องคนใช่ไหมคะก็เพราะว่าเราจะไม่ให้ตัวเขาติดกันนะคะค่อยๆคนค่ะไม่ต้องคนแรงนะคะแล้วก็ปล่อยให้เขาค่อยๆสุกเมื่อเขาสุกเขาก็จะค่อยๆลอยตัวขึ้นมาเนี่ยค่ะเขาจะค่อยๆลอยตัวขึ้นมานะคะเป็นอะไรที่สะดวกมากเลยนะคะสำหรับคนไทยในต่างแดนที่ชอบกินของหวานเนาะอย่างชอบกินลอดช่องสิงคโปร์หรือชอบกินอะไรก็แล้วแต่นะคะเราสามารถหั่นแล้วก็เก็บไว้ในช่องฟรีซได้เลยนะคะเก็บขณะที่สดๆนะคะเดี๋ยวเรามารอดูกันต่อไปค่ะแบบนี้เลยนะคะเห็นไหมคะว่าเราจะค่อยๆเห็นสีสันของเขาดีดตัวขึ้นมาอยู่บนผิวน้ำนะคะคือเขาเริ่มสุกแล้วถ้าเขาสุกแล้วสังเกตยังไงก็คือถ้าตัวเขาใสๆนั่นก็หมายความว่าเขาสุกแล้วนะคะตอนนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ยกเขาลงมาจากเตานะคะเดี๋ยวจะไปรินน้ำออกแล้วนะ นี่นะคะลอดช่องของเรา ที่รินน้ำร้อนออกแล้ว แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปสองก้อนนะคะ ตอนนี้น้ำแข็งเขาก็ละลายอยู่ข้างล่างเนาะ แล้วในตอนที่รินน้ำร้อนออกนะคะ ล้างด้วยน้ำเย็นนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะสำหรับสำหรับเราที่ทำกินเองง่ายๆนะคะ เพราะว่าเราอาจจะมีไม่มีอุปกรณ์หรือเครื่องปรุงที่ครบ เราก็อาจจะทำแบบง่ายๆ ที่เออเรากินคนเดียวนะ เรากินสองคนนะ เราก็ใส่น้ำตาลคนลงไปแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่กะทิกันค่ะ นี่เลยค่ะกะทิของเราก็วางอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลยนะคะกะทิของเรา เดี๋ยวเราก็จะราดกะทิลงไป ตามที่เราชอบเลยเลยนะคะ เราชอบหนา เราชอบเข้ม เราก็ราดลงไป นี่คือพร้อมกินแล้วนะคะ ถ้าเรามีขนุนที่เป็นขนุนกระป๋อง เราก็สามารถเอามาฉีกใส่เพิ่มได้นะคะ เราก็จะได้ลอดช่องสิงคโปร์ที่แสนอร่อยจากช่องฟิตของเรานะคะ ก็เขาก็จะสดใหม่เหมือนเราทำขึ้นมาใหม่ๆเลยนะคะ ถ้าอยากให้หรือมีความต้องการ อยากให้สีเข้มกว่านี้ เราก็ใส่อาจจะเป็นสีผสมอาหารก็ได้นะคะ อันนี้ที่แม่ต่ายใส่ก็คือเป็นน้ำเฮลูบอยนะคะ เพราะว่าเวลาเราใส่น้ำเฮลูบอยแล้วเนี่ย เราจะได้ทั้งความหวานแล้วก็ความหอมจากน้ำเฮลูบอย อยู่ในลอดช่องสิงคโปร์ของเรานะคะ วันนี้คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำว่าก่อนที่จะเอาเส้นลอดช่องสิงคโปร์ไปไว้ในช่องฟิตเนี่ยทำยังไงนะคะ โอเค วันนี้ก็จบแค่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมถ้าชอบกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้แม่ต่ายด้วยนะคะ ไหนมาลองชิมกันสิคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง อือหืออร่อยมากเลยค่ะ อันนี้ทำกินคนเดียวนะคะ อือหือหอมหวานมันอร่อยมาก เนี่ยค่ะคือความสะดวกนะคะ เราอยากกินเมื่อไหร่เราก็แค่เอาออกมาจากช่องฟิต แล้วก็มาต้มให้เส้นเขาสุก รินน้ำร้อนออก แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป ใส่น้ำตาลลงไปคนขณะที่ว่าเส้นเขายังอุ่นๆอยู่เนาะ แล้วก็ราดน้ำกะทิลงไปแค่นี้เองค่ะ ตัดเกลือด้วยนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้รสหวานที่นุ่มนวล อืม อร่อยมาก ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากนะคะมีแค่แป้งมันแล้วก็น้ำ แป้งมันกับน้ำอุ่นนะคะที่จะคั้นแป้งเพื่อที่จะทำแป้งแล้วก็มาหั่นเส้นเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาทำให้ดูนะคะว่าเราทำยังไงแล้วเก็บเข้าช่องฟิตในตอนไหนเมื่อไหร่ถึงจะดีนะคะ นี่เลยนะคะเขาก็จะออกมาสวยขนาดนี้เลยนะคะสวยมาก นี่ยิ่งถ้ามีขนุนหรือผลไม้อะไรที่หอมๆใส่ปนไปด้วยนะคะ โอ้โหจะบอกว่าแรดสแมนแตนเลยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วจริงๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมไปทำกินนะ